สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะพูดถึงนะครับ เหตุที่สะเทือนขวัญมากๆก็คือเหตุการณ์ยิงที่จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อเร็วๆนี้เองนะเราลองมาถอดบทเรียนนะครับว่า เราได้รับบทเรียนอะไรบ้างจากเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่ตัดสินด้วยอาวุธปืน เราย้อนเหตุการณ์นะครับที่มีการใช้อาวุธปืนในการเอาไปกราดยิงผู้คนเนี่ย ที่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากในประเทศไทย ประมาณสักช่วงปี 63 นะครับเดือนกุมภาพันธ์ปี 63 จากห้างกราดยิงที่โคราชนะครับเหตุการณ์นี้มีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยจำนวน 31 ราย บาดเจ็บจำนวน 57 ราย และบาดเจ็บสาหัสเนี่ยอีก 32 รายนะครับถือว่า เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากๆครั้งหนึ่งนะ เหตุการณ์ต่อมานะครับย้อนไปเมื่อปีที่แล้วช่วงมิถุนายนปี 64 ก็จะเป็นการกราดยิงที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดปทุมธานีเหตุการณ์นี้มีผู้ที่เสียชีวิตจำนวน 1 รายก็เป็นเหตุการณ์ที่ใช้อาวุธปืนขนาด.38 ยิงนะจำนวนเนี่ย 5-6 นัดนะครับเสียชีวิต อันนี้ก็คือปี 64 นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเร็วๆนี้วันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา ปีนี้เป็นการกราดยิงที่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับสถานที่เนี่ยก็คือข้างห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยจำนวน 2 รายบาดเจ็บอีก 6 รายกระสุนปืนที่ใช้ยิงในวันนั้นเนี่ยนับรวมๆเนี่ยกว่า 100 นัด หลากหลายขนาดมากนะครับกว่า 100 นัดถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากๆแล้วก็ล่าสุดนะครับวันที่ 4 เนี่ยเป็นการกราดยิงหัวรถจักรรถเร็วกรุงเทพสุไหงโกลกนะอันนี้ก็ไม่มีผู้ที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บนะครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยล้วนแล้วแต่ตัดสินด้วยกระสุนปืนตัดสินด้วยอาวุธปืนจึงทำให้สังคมเกิดคำถามขึ้นมาว่าในสังคมไทยเนี่ยอาวุธปืนมันหาง่ายขนาดนั้นจริงๆเหรอมีสำนักข่าวหลายๆสำนักนำเรื่องนี้เอามาเป็นประเด็นนะครับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองปืนในประเทศไทย นะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมาชี้ประเด็นนะครับว่าคนที่เล่นปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเหมือนผมเหมือนเราทั้งท่านจะได้รับผลกระทบอะไรนะครับจากเหตุการณ์เหล่านี้บ้าง ข้อที่1เลยนะครับเมื่อมีเหตุการณ์ที่รุนแรงแล้วใช้อาวุธปืนในการตัดสินเนี่ยแน่นอนนะครับว่าฝ่ายปกครองเนี่ยย่อมเข้มงวดในการที่จะออกใบอนุญาตครั้งต่อๆไป นับตั้งแต่วันนี้นะผมคาดว่าคนที่กำลังขออนุญาตป.3 เนี่ย จะขออนุญาตได้ยากขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะว่าเขาจะต้องคัดกรองอย่างเข้มงวดมากๆนะครับว่าคุณเนี่ยมีความจำเป็นจริงๆหรือไม่ที่จะมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองไอ้เจ้าจุดนี้แหละกำลังจะสร้างปัญหาใช้คำว่ากำลังจะสร้างปัญหาให้กับคนที่อยากได้อาวุธปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะกระทำได้ยากขึ้นแน่นอนนะครับผมรับประกันว่าการขออนุญาตจะกระทำได้ยากขึ้นและจุดที่2เนี่ยเป็นข้อเตือนใจสำหรับคนที่กำลังจะคิดใช้อาวุธปืนในการตัดสินปัญหาต่างๆนะเรามาฟังโทษนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่1นะครับถ้าเผื่อว่ามีอาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก็คือครอบครองปืนเถื่อนพูดง่ายๆนะครับการครอบครองปืนเถื่อนเนี่ยจะมีอัตราโทษนะครับระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี หรือถ้าจะปรับเนี่ยอยู่ในช่วงของ 2,000 ถึง 20,000 บาท นะครับในเรื่องของปืนเถื่อนเนี่ยมันก็แบ่งได้หลายแบบมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่น ปืน2กระบอกนี้สมมตินะครับว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย นะปืนปลอดภัยนะครับทั้งคู่ เอามาพูดประกอบนะครับเป็นตัวอย่างให้ฟังปืนปลอดภัย ปืนทั้งสองกระบอกนี้เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแต่ถูกขโมยไปด้วยมิจฉาชีพนะครับจากนั้นมิจฉาชีพเนี่ยเอาไปลบเลขนะเลขทะเบียนออกแล้วก็เอาไปขายต่อนะครับในตลาดมืดปืนสองกระบอกนี้จะกลายเป็นปืนเถื่อนไปโดยอัตโนมัติอันนี้คือรูปแบบที่1ประเภทที่2ของปืนเถื่อนก็คือปืนที่มีการดัดแปลงจากปืนของเล่นหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนต่างๆเช่นบีบีกันแปลงหรือปืนแบงก์กันแปลงเหล่านี้ก็จะเป็นปืนเถื่อนประเภทที่3ก็คือปืนที่ทำขึ้นมาเองทุกชิ้นส่วนเช่นปืนไทยประดิษฐ์ นะครับอันนี้ยกเว้นปืนไทยประดิษฐ์ที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ผมกำลังกล่าวถึงปืนไทยประดิษฐ์ที่ทำเองขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากปี 1819 ขึ้นมาแล้วทำเองแบบนี้ถือว่าเป็นปืนเถื่อนนำปืนประเภทนี้มาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยทำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ3รูปแบบของปืนเถื่อน ต่อมานะครับ แบบที่2ในเรื่องของโทษเกี่ยวกับอาวุธปืนก็คือปืนผิดมือ นะอาวุธปืนเนี่ยเป็นของผู้อื่นที่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายแต่คนใช้ไม่ใช่เจ้าของเรียกว่าปืนผิดมือ ผมคาดว่าเหตุการณ์ยิงที่อุบลเนี่ยจะต้องมีคนที่ใช้ปืนผิดมือเนี่ยอยู่แน่นอนรับประกันเลยว่าต้องมีแน่นอนนะครับอัตราโทษต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง5ปี และปรับตั้งแต่ 1,000 ถึง 10,000 บาท ถ้าจะประกันตัวนะจะต้องใช้เงินสดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทโดยประมาณนะครับ 50,000 บาทในการประกันตัว นะขอย้อนกลับไปที่ปืนเถื่อนนิดหนึ่งถ้าคนที่โดนคดีปืนเถื่อนเนี่ยอยากจะสู้คดีจะต้องใช้วงเงินประกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทนะเป็นเงินสดนะครับอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทในการประกันตัวเพื่อที่จะมาสู้คดี นะ กลับมาต่อนะครับแบบที่ 3 มีอาวุธปืนโดยที่อาวุธปืนนั้นมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าพกพาปืนโดยที่ไม่มีใบอนุญาตแบบป.12 แบบนี้นะครับจะมีอัตราโทษต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับการประกันตัวเนี่ยใช้เงินสดนะครับอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทในการประกันตัว นะก่อนรับประกันว่า1ในคนที่กราดยิงนะครับที่อุบลเนี่ยจะต้องมีคนที่โดนคดีนี้แน่นอนก็คือนำพาปืนไปนะครับโดยที่ไม่มีใบอนุญาตพกพา ต่อไปนะครับแบบที่ 4 ก็คือมีเครื่องกระสุนไว้ครอบครองโดยที่ไม่รับอนุญาตยกตัวอย่างเช่นนะครับผมมีแค่ปืนขนาด.22นะครับแบบนี้แต่ว่าผมเนี่ยครอบครองนะครับกระสุนปืนเนี่ยขนาด.45ขนาด.223 5.56 ต่างๆนะครับแบบเนี้ยผมก็จะมีโทษนะครับในเรื่องของมีเครื่องกระสุนโดยที่ไม่ได้รับการอนุญาต อัตราโทษจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทโทษแรงนะครับอันนี้ หรือทั้งจำทั้งปรับถ้าจะประกันตัวในเรื่องของกระสุนปืนเนี่ยจะใช้วงเงินอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 50,000 บาท แบบที่ 5 คือยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุ ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ นะรวมถึงนะครับการยิงปืนขึ้นฟ้าด้วย แบบนี้นะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10วันหรือปรับไม่เกิน500บาท มองดูเหมือนว่าอัตราโทษเนี่ยมันจะเบานะครับแต่อย่าลืมว่ามันจะพ่วงไปถึงข้อหาอื่นเช่นการพกพาการนำพาปืนแบบนี้โดนแน่นอนนะครับก็เป็น5แบบที่ควรรู้ในเรื่องของความผิดหากจะต้องตัดสินด้วยอาวุธปืนต่างๆนะดังนั้นในคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตฝากแจ้งเตือนสติกันนะครับสำหรับคนที่กำลังจะมีแนวคิดนำอาวุธปืนเนี่ยไปใช้ตัดสินปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ ถ้าเผื่อว่าท่านนำอาวุธปืนออกมาใช้ในการกระทำอะไรบางอย่างย่อมมีปัญหาตามมาแน่นอนนะครับย่อมมีปัญหาตามมาแน่นอน โดยที่ปัญหานั้นนอกจากคดีความที่จะต้องได้รับเนี่ยถ้าเผื่อว่าสิ้นสุดคดีความแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะกี่ปีก็แล้วแต่แล้วท่านเนี่ยเป็นคนที่มีใจรักในอาวุธปืนอยากจะซื้ออยากจะครอบครองปืนแบบถูกต้องตามกฎหมายท่านจะไม่สามารถครอบครองปืนแบบถูกต้องตามกฎหมายได้แล้ว นะเนื่องจากว่า คนที่ต้องคดีความเกี่ยวกับอาวุธปืนส่วนใหญ่แล้วนะครับ90%ในทะเบียนท่านก็จะไม่อนุญาต ก็คือจะไม่อนุญาตให้ซื้ออาวุธปืนแล้วนะครับเพราะนั้นก็ได้รับผลเต็มๆเลยในจุดนี้ นะน่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย ทราบมาว่า ผู้ก่อเหตุที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย ช่วงอายุอยู่ในช่วง 20 ปลายๆถึง 30 ต้นอยู่ในช่วงนี้แสดงว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยหลังจากที่เสร็จสิ้นคดีความแล้วเนี่ยจะไปซื้อปืนแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็จะกระทำไม่ได้ถ้าเขาอยากจะได้อาวุธปืนเนี่ยผมคาดว่าก็ต้องไปหาในตลาดมืดซึ่งประเด็นปัญหานี้มันก็จะเป็นงูกินหางไปเรื่อยๆไม่มีวันรู้จบ ในปัญหาการใช้อาวุธปืนในสังคมไทย นะมันก็จะเป็นปัญหานะครับวนลูปไปเรื่อยๆไม่รู้จบ เพราะนั้นก็ย้ำเตือนแล้วก็มาเตือนสติกันนะครับในวันนี้ ฝากเอาไว้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ